没有天才是温顺的，要么邪恶，要么平庸。
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Pak Gad นะคะ แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเกม HOK หรือว่า Honor of Kings นะคะ วันนี้นะคะกาดก็มาเล่นเป็น mage เหมือนเดิมเนาะ โดยที่วันนี้นะคะจะมาเล่นเป็นพี่เก๋านะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเซตก่อนเนาะ เอาไปเซตที่แบบ mage ปึ้งๆดีกว่า แบบเซตที่เขาแนะนำมาอะไรปึ้งเราเอานั้น
我方挑选英雄。
พี่เก๋านะคะ หรือว่าชื่อเต็มนะคะ ชื่อว่าเกาเจี้ยนหลีนะคะ หล่อมาก แล้ว skin นี้คือแบบ feel แบบพ่อมดแม่มดป้าฉันชอบมาก และ gameplay จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวก็ไปดูกันในเกมกันได้เลยจ้า
欢迎来到王者荣耀。敌军还有5 秒到达战场，
ก็พี่เก่าเนาะแกก็จะเป็นตัวที่แบบว่าค่อนข้างเน้นตีสดนะคะ
请做好准备。
เวลาแกตีปกติอ่ะนางจะเก็บ stack ตรงหลอดใต้
全军出击！
mana เห็นไหม ถ้าเราตีครบ3 stack กับ stack ที่3อ่ะ เอ้ย stack ครบ stack 3 stack ปุ๊บ
盲从构就思想的囚笼，
การตีอีกครั้งหนึ่งอ่ะจะเป็นตีแบบทะลุอ่ะ
反叛缔造
可以陪伴
ก็จะ
囚徒的虚线。
这么好看的你，
โดน dam ไอตัวที่อยู่ข้างหลังก็จะโดน
灵宝是世界上最幸福的宝宝。
damage ด้วยเลยถ้าพี่เก๋าตีนะ แล้วก็ skill แรกก็จะเป็นแบบ ปล่อยพลังกระสุนเวทออกไปทำ damage แบบนี้2อันนะคะ แล้วก็ skill 2เนี่ยก็จะเอาไว้สไลด์ ถ้าเอาไว้ combo กับ skill แรกก็จะสไลด์ได้2รอบนะ ulti ก็จะ feel ว่าเปิดวงออเคสตราอ่ะไม่ใช่ค่ะ เปิดวงดีดกีตาร์นะคะ โซโล่นะคะ รอบๆทำ damage นะคะ หวานๆปะ เลยเอามา combo กับไอหัวร้อนเนาะ คือเวลาเราใช้หัวร้อนก็ ตีสดมันจะ
不合理的条规，
แรงแบบปึ้งขึ้นอะ
不如塞进
เดี๋ยวไป
旧书。
ซอมเบิงเลนบนก่อนนะคะ เพราะว่าเหมือนจะมีประเด็นกันอีกละ ฝั่งนั้นก็คือเปรี้ยวสุดๆ ไหนซิ สวัสดีจ้า ฟังเพลงไหม นี่ โดนป้อมตีไปสิคะ เจ็บสะบัด หมายถึงฉันค่ะ ไม่ได้เขานะคะ
学院禁止携带宠物。
โต๊ะอีกหนึ่งเพลง
抱歉，这是我的伙伴。
สไลด์ไปหนึ่ง คือ สภาพเลือดไม่ค่อยลดเลย กลับก่อนเนาะ
教训依旧铭刻于高铁，
ก็ไปบนมันไม่ได้เรื่องได้ราวดีมาเรามาล่างกันดีกว่า
却被遗忘在心间。
เผื่อจะได้แบบคิวกรุบๆสักคิว2คิว แล้วคือก็มาแก๊งกันฉ่ำเกินอีเต้นี่ อุ๊ย แล้วตีใครตีว้ายแล้วมาตีแทงเดี๋ยวเข้าพุ่มหมดนะคะ เราโล ไปค่ะหนึ่งบทเพลงโซะหนึ่ง อุ้ย
梦琪这波太酷啦，对面毫无还手之力嘛。
เอาละยังไงไอตัวเนี้ย
盲从构就思想的囚笼，
ในยัง skill ไม่ถึงนะเจเนาะอุ้ย
反叛。
ข้างหลังโดนล้วงอุ้ย I'm so sorry ไม่เห็นนะว่าเพื่อนโดนล้วงอยู่ ก็มัวแต่หิวไปเอาตัวนู้นนะดิ
灵宝提醒，敌方吕布消失了，小心埋伏。
谁说阿布拉索是呆子？
ยังไงดีคะป้อมเลยไหม
明明还有我这样的摇滚明星。
แล้วมันก็จะเปรี้ยวไปหรือเปล่าแล้วถ้าเราคาป้อมอ่ะ
技能正在冷却。
ไหนสิ ไม่ถึงค่ะ ได้แต่โป๊กนิดหน่อย เอางี้ว้าไปบนดีกว่า บนเริ่มดูแลมีดูประเด็นละ แลมีดูประเด็นอะไรแลดูมีประเด็น โซ
学院禁止携带宠物。
ขอเลือดก่อนหนึ่งแมตช์
抱歉，
คือเรามันบางอะดิ
这是我的伙伴。
ไหนสินี่จะเปิดเลยนะ เพื่อนตามไม่ทันนะ นี่ เอาละ เปิดวงค่ะ เปิดวงค่ะ นี่ค่ะ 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 carry ทำถึงโดนผลัก carry ทำดีนะ carry ทำดี เยเมดมา ว้ายแล้วป่าก็มาค่ะทุกคน ถอยก่อน ถอยได้ถอย อุ้ยแล้วป่าเรามา เราไม่ถอยแล้ว เราบวก นี่ <laughs> เขาก็จะเลิศอ่ะ คือป่างานดีเวอร์อะตอนเนี้ย
大招正在冷却。
เอาละพี่แรด
不合理的条规，
ตัวที่เราเจอที่ไม่เหมือนกันนะคะฝั่งนู้นเขาเป็นแรดนะคะ
不如塞进对。
แต่แรดเซิร์ฟนี้จะเป็นเวอร์ชันผู้หญิงเนาะสวย
敌方李元芳视野消失了，小心被抓。
ใครมาอีกป่ามาอีกละฉันหนีก่อนนะฉันหนีก่อนฉันหนีก่อนฉันเปิดที่หนี อย่าโอ้โห
主宰暴君降临，
คือ พี่ก็มาย้ำบ่อยจังละ
防御塔护盾消失。
ไปแต่เลนอื่นมาดูบ้านตัวเองบ้างเหอะ อีหอยเอ้ยเคลียร์บ้านก่อนนะคะ และฉันเพิ่งมาเคลียร์ฝั่งนู้นก็คือดันเสร็จแล้วขึ้นเลยเหรอไวเกินไปปะ
开始撤退。
แล้วคนวิ่งตามมันเหนื่อย แต่ถ้าไม่ตามก็เพื่อนวีนนะคะ ก็แบบเอ้ย mage เขามาทำไม mage เราไม่มาอย่างเงี้ย
再浓郁的黑暗也会被成千上万个火球术照亮。
เดี๋ยวพี่ตินจะทุบเอา ไปซับนางกำลังเดินขึ้นมานะคะ เซฮัลโหลค่ะ อยู่นี่ค่ะโอ้ย mage อุ้ยไม่ใช่ mage เยป่ามาเยป่ามา ซับประกัน carry ก่อนซับประกัน carry ก่อน โอ้โห ซับฉันก็เปรี้ยว ไปไม่ได้ จะสไลด์ไปแต่ว่าโดนซีเซียน นิดเดียวเองอะ แล้วป่าเรามาปิดต่อ เลิศเวอร์ ได้อีกตัวไหม ได้
咱打也可以啊。
คือ อยากกาป่าตานี้คือว้ายป่าตานี้คืออะไรคือขอโทษ support ก่อนอันดับแรกเลย คือช่วยไม่ได้จริงๆคือพี่เลิศก็แค่นี้
明明还有我这样的摇滚明星。
队友拿下暴君，对面估计已经心态炸裂。
ไหนซิ เลนกลางจะมีประเด็นเหรอเอามา ฉันก็ไม่ได้กลัวนะคะโซโอ้ กลับก่อนเนาะ
技能正在冷却。
คือ ถ้าเปิดได้แค่แป๊บเดียวแล้วก็เลือดเหลือครึ่งหลอดขนาดนี้
盲从构筑思想的囚笼，反叛缔造囚徒的之间。
พี่ว่าจังหวะเนี้ยพี่ได้แล้วล่ะนี่พี่เป็นดาวหนึ่ง เห็นไหม คือถ้าเพื่อนเปิดเราตามดีกว่าเนาะเราอย่าไปอยากจะเปิดให้มันเยอะเหอะ
哎，
ป่าว่าไงฮัลโหล
这波配合很精准，成功击杀了娜可露露。
อ๋อไฟกันดีมากเลยอ่ะประทับใจอ่ะ อุ้ยทำไมตอนนี้ทีมดีอย่างนี้ล่ะ
再浓郁的黑暗，
และยายไอ้ลูบูนี่
也会被成千上万个火球术照亮。
คือคลิปที่แล้วนะคะทำฉันไม่เจ็บแสบมากนะคะ ปาดกันไปว่าเล่นนะคะ เอาสิ ฉันดีดกีตาร์นะคะ carry ฟรีค่ะ carry ฟรีไปเลย carry ฟรีไปเลย แล้ว carry ฝั่งนู้นมา เอาไงล่ะ ก็ได้อยู่แล้วป้าเพื่อนเราเยอะ จบฉันไม่ได้ทำอะไรซ้ำแต่อันนี้ฉันทำหน่อย ทำให้ดีทำให้ถึงทำให้ดีทำให้ถึง
嘿嘿，娜可露露的人头我们就收下啦。
เลิศมาก
不合理的条规，不如塞进就是对。
ไหนซิมีอะไรกันอีกล่ะหนุ่มๆหืม อุ๊ยโดนทุบในป่าเหรอมา โซโซตาแนวตาแนวแตวแนวแนวดีดกีตาร์ อุ้ยมีโดนสตัน ดีดกีตาร์ดีดกีตาร์
小心小心，我这活捂满了梦魇。
นี่ล่ะ จบ
校训依旧铭刻于高塔，却被遗忘在心间。
ยังไงซิ ออกกลางเลยไหม นี่หนูโป๊กให้หนูโป๊กให้หนูโป๊กให้ก่อน คือถ้าจะเข้าขาบ้านเขาเลยมันก็ไกลๆอยู่เนาะ โป๊กค่ะโป๊กโป๊กโป๊กอุ้ย เมื่อกี้แรดเกือบตายค่ะทุกคน
再浓郁的黑暗，也会被成千上万个火球术照亮。
อุ้ย เอาอย่างนี้ดีกว่าไปเอายายล่างกันก่อนคือถ้าสกันเลือดขนาดนั้นอะ
请求集合。
เจอพี่หน่อยน้องโซะ พี่เปิดวงพี่เปิดวง เปิดวงพี่เปิดวง
漂亮的击杀，狠狠震慑对面。
เอาละโดนเพื่อนพี่ปิดต่อแค่นั้นแหละน้อง อุ้ยเรารอดไปได้อ่ะ
校训依旧铭刻于高塔，却被遗忘在心间。
มาพี่ได้บัฟมังกรละพี่ว่าพี่ดีดกีตาร์แรงขึ้นอีกประมาณ100 เท่าพันเท่า
优先推塔。
โป๊กหนึ่งหวานเวอร์ออกก่อนเอ้ย เปิดวง เอาป้อมก่อนค่ะ ได้ป้อมทุกอย่างก็คือเลิศ ล้ำๆมาเลยมาล้ำๆออกมาเลยมา
学院禁止携带宠物。抱歉，这是我的伙伴。
นี่ อุ้ยเพื่อนยกสวยมากเมื่อกี้เพื่อนทำซีสวยมาก
队友送对面李元芳回泉水老家了，这波操作很可以。
โอเคทุกคนครับป้อมเราครับป้อมป้อมครับป้อมเราครับป้อม อุ้ยโดนผลัก ใจร้ายเกินป้าใจร้ายเกินไปหรือเปล่าใจร้ายเกินไปหรือเปล่า จบที่ชนะ คือโอ้ยทีมตอนนี้เลิศอ่ะชอบ
大家举起魔杖，跟我一起唱。
ก็จบกันไปเรียบร้อยนะคะ กับคลิปของพี่ Gao นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูถึงตอนจบนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ